I'm going to sugar song to the step.
They will regret opposing me.
ดาริสงั้นหรือ <coughs> กูเจอเวเกอร์
ไม่ได้กะจะเลือกดาเลส
ให้มันแบนแล้วไอ้เหี้ย
<laughs> เลนกลางไงล่ะ
ไอ้แม่เย็ด เจอไอ้ปุยงามไส้แล้วมึงไอ้โด
ตัวอะไรวะ
ปุย
โอ้
กูสิเอาตัวอย่างตอดเวกาวะนี่
เราดอทไหมพี่ เราดอทกันหนีไหม
อะไร
เจอตีมัวแล้วผมรู้สึกไอ้เหี้ย เริ่มท้อละ
ต้องมีป่าไปแก๊ง
มันจะแกงหรือเปล่า ไอ้นี่ติโมป่า ผมว่าติโมป่า
เอสเรียลกับสเวน เกียร์ดอท
เออโอเคสวยสวยขอบคุณ อืม อยู่ไหนวะ มา
Life is too short for fear.
ถ้าเกิดด้วยสลับกับซับไม่ได้ผมจะไปเล่นกาเลน และกาเลนจะโดนนาสูด นาสูดดูด ขอบคุณ信じてない信じられないこそからどうしたきっとใช่อันที่เปิดได้คือ OST อืม
ไอ้แคทเธอรีนหลุดแต่เอ๊ะชิบหาย
เออโอ้เฮลนะ โยลิกโอ้เชิด ตอนนั้นผมเล่นตัวอะไรแก้โยลิกได้นะ
โอ้มึงถามกูกูถามใครล่ะ
เอ๊ะ อ่ะคนพิษแล้วกัน
How about a drink?
ไอ้เหี้ยเดี๋ยววิ่งอีกไอ้สัส
มา ในเมื่อผมไม่มีตัวจะเล่นเอา ในเมื่อสุดตัวจะเล่นก็เอาไอ้นี่ไปแล้วกัน
ไอ้ถ้าเกิดมิดนี่กูว่าเวก้าแน่เลย
คาซาดิน
อัสดินเหรอ
มันไม่มีฟรีๆเลยนะจริงนอกจากไอ้เมาไก ไม่มีใครตันยาว ไม่มีแค่ตันระยะสั้นกับเอ็กโคที่มันพอเดินออกได้อยู่ไม่ก็แฟดออก ไอ้เหี้ยมอไคแอนติ กับล็อกดัน
เจอกันไอ้สัตว์
มา ไอ้เหี้ย ผมต้องไปพอกคีปตั้งแต่เวลหนึ่งใช่ไหม แล้ว ผมอาจจะตายโยดิก แต่ที่รู้
ไอ้ป้อมก็ได้จริงอะ
ไม่ได้เอาไอเทเลมาเอาเป็นแฟตกับ โกด ออกล็อตออฟเอท
ลงมาไอรอน4แล้วเนี่ย ใช่
ฮะ ทำไมล่วงไปเยอะขนาดนั้นนะพี่
จาก2ลงมา4อ่ะ
พี่ไม่ใช่ผมนะพี่จะลดจากไอ้ที่สองไปสี่มันไม่ได้
ไอ้เหี้ยก็ลดมาแล้วนี่ไงเนี่ย
โอ้ <laughs> ถ้าพี่เห็นโล่ผม พี่จะรู้ว่าโล่ผมคงมันไม่ใช่สีนี้โล่ผมเป็นสีเงิน แต่ผมตกจากสองเงินลงมายันสี่ทองแดง และตกยาวด้วยเยี่ยโคตรเศร้า
อ่ะ
จริง
โดยเฉพาะช่วงที่แม่งติดไอ้พวกเหี้ยติดอาเคนเนี่ย
แล้ว ปัญหาคือจะสู้เลนไอ้นี่ยังไง โยลิก ทำไมฟิตหนึ่ง เกม มีมาเฮ้ย ชิบหายละ
แอบ
A summoner has disconnected.
ละ
ไอ้เหี้ยต้องอะไรนี้เข้าใหม่แป๊บ ไอ้เหี้ย เกมนี้มา
To Summoner's Rift.
เป็นไม่ได้
30 seconds until minions spawn.
ติงข่าวไปแล้วโอเคกำลังเชื่อมต่อ กูไปพ็อปคลิปไม่ได้ ตายหาน
ไม่ใช่แค่มึงอะไอ้ติ๊กก็หลุด
ไอ้เหี้ยเกม
ไอ้ติ๊กมาซื้อของแล้วอะ
แต่ผมยัง เพราะผมไม่สามารถเข้าหน้าราคาได้ เกม เร็วๆฮัลโหล
A summoner has reconnected.
ไอ้เหี้ย FPS คือศูนย์น่ะ มันปัญหาตรงอะไรอ่ะ
รีเมคกันละ
โอเค ไอ้เหี้ย
A summoner has reconnected.
คือเหมือนในเกมอ่ะ อันนี้คือออกแล้วใช่ไหม
Defeat.
ไอ้เหี้ยมันเป็นอะไรวะ ไลออน ดูดิ มันเกิดที่อะไรขึ้น ลด25 แต้ม ดูสิ ที่อะไร มารัน backup Windows Problem Reporting ดูดิ Line for อะไรวะ มันเป็นอหย่าง ต้องลองทดสอบในโหมดไอ้ปุ่มช่วยซ้อม 43 วิ แบ็กโน้ตเป็นอะไร การ์ดจออัปเดตได้ไงวะ อันนี้ก็สุด นี่วันที่5โอเค ไม่ใช่ละ อันนี้เหมือนเกมเป็นปัญหาละ ไอ้เหี้ยเกม มันเกิดอีหยังขึ้น
เกมเลย
Welcome to Summoner's Rift.
มัน FPS 0อะ FPS 0
30 seconds until minions spawn.
อะไรวะ ไอ้เมื่อวานเป็นครั้งเดียวแต่วันนี้ เป็น2 ครั้งติดไม่ได้ เดี๋ยวรีคอม แป๊บ
What the hell โอเค
ไอ้เหี้ยไรยอด
Minions have spawned.